ประเพณีลอยกระทงตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 ประเพณีนี้กำหนดขึ้นเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์และขอขมาต่อพระแม่คงคา ซึ่งเป็นเทวดาในคติของฮินดู แต่เทศกาลนี้มีร่องรอยหลักฐานย้อนไปถึงจีนและอินเดียโบราณในประเทศพม่า ใช้ชื่อว่าเทศกาลตาซองได ในประเทศจีนใช้ว่าเทศกาลโคมลอย ตำนานหาหลักฐานยืนยันไม่ได้ ว่าลอยกระทงในประเทศไทยมีมาตั้งแต่เมื่อไหร่ กล่าวได้ว่าในรัชสมัยพ่อขุนรามคำแหง มีนางนพมาศหรือท้าวศรีจุฬาลักษณ์เป็นผู้ประดิษฐ์กระทงขึ้นเป็นครั้งแรก นอกจากนี้ในประเทศไทยแต่ละท้องถิ่นยังอาจมีประเพณีลอยกระทงที่แตกต่างกันออกไป และสืบทอดต่อกันเรื่อยมา ในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 บรรยากาศการลอยกระทงที่สวนสาธารณะหนองประจักษ์จังหวัดอุดรธานีค่ะ สุขสันต์วันลอยกระทงนะคะ มีความสุขมากๆค่ะ